EP 2งั้น ไปดูทีวีบ้านผมไหม ไปสิ ใครไม่ไปดูทีวีก็บ้าแล้ว เช้าวันต่อมา เฮ้ยเขาสอน
หลังจากที่เมื่อวานที่เราสอน
ทำอะไร ในเกม Minecraft เนี่ยเขาน่าจะสอนลง
เสก command block ไปแล้ว
มด เอ้ยไม่ใช่ สอนเสกนะมั้ง
ปุ่มเดิมนะครับ
งั้นปิดทีวีดีกว่า
พิมพ์เลยครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วก็กดไปเลยครับ
ชุบ ไปข้างนอกกัน เฮ้ยซ่อมเครื่องปั่นไฟก่อนชุบชุบชุบอะชุบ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  โอเคลองกดเปิดดูสิ ชึก ในที่สุดเครื่องก็ติดแล้วหลังจากที่พังมานาน ซ่อมได้แล้วใช่ไหมได้แล้วเอาแล้วเครื่องดับได้ไงเดี๋ยวเปิดสิ โอเค เฮ้ย จะได้เอาเหล็กไปสัก เอ้าเพื่อนเป็นไรอ่ะ อ๋อเพื่อนโดนไฟดูดตาย ไหนมันแรงขนาดนั้นเลย สวัสดีครับไม่ทราบว่ามาพักที่โรงแรมนี้ใช่ไหมครับ ก็ใช่ครับ เชิญด้านในเลยครับ ไปแล้วเขาไปเฉยเลย เชิญมาทางนี้เลยครับ ครับ ไอ้ชึบ กดลิฟต์ ครับเชิญเข้าเลยครับลิฟต์นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคโอเค คุณจะไปชั้นไหนครับชั้นนี้ครับ จึ๊ก นี่ครับชั้นลูกค้านะครับปล่อยให้ลิฟต์พังไปแบบนี้เนี่ยแหละครับ ครับตึ๊บตึ๊บ ที่นอนไปไหนเหรอครับอ๋อเดี๋ยวผมไปเอาที่นอนให้นะครับ พอดีว่า ตอนเตียงหมดแล้วนะครับก็เลยต้องนอนแบบนี้อ๋อครับผม ไอ้ชึบ เอาแล้วจะหันกลับมาด้านเดิมทำไม นอน เชือกฟึบอ่ะอ้อยอ้อยเจ็บจังเลย ฮะอ้อโรงแรมเป็นอะไรเนี่ย อ๋อก็แบบนั้นแหละครับเดี๋ยวผมมา ว่าถ้าเกิดเรื่องอะไรไปหาผมที่เคาน์เตอร์ด้านล่างนะครับ โอเคครับ เวลา 23:59 เปลี่ยนเวลาก่อนเดี๋ยวมองไม่ทัน 21:40 ขอฟิว ขอฟิว ฟิว โอ้ย โอ้ยหน้าอกเลือดไหลเลย โอ้ย อะไรเนี่ย ก้อนหินมาจากไหนอ่ะ โอ้ย ไม่รู้แหละ โอ้ย เจ็บจัง เฮ้ย ปุ่มเปิดไฟอยู่ไหน โอ้ย นี่ไงปุ่มเปิดไฟ เอ้ย จึ๊บ เอ้ย จึ๊บ จึ๊บ โอ้ย สว่างจักสักทีแฮะ ลงไปหาอะไรข้างล่างดีกว่า เอ๊ะ ลืมไปลิฟต์พัง แล้วโรงแรมนี้ไม่มีบันไดด้วยฮะ แล้วฉันจะลงไปข้างล่างยังไงเนี่ย อ้าช่วยฉันด้วย เอ๊ะ เสียงนั้นลงมันมาจากทางไหน เอ๊ะ ไปดูซิว่าเสียงนั้นมาจากทาง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เสียงนั้นมันดังมาในป่านู้นนี่ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง มักไปดีกว่า แค่หลอนเองมั้ง เอ๊ะ เสียงอะไรอีกเนี่ย มันมาได้ยังไงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น คุณช่วยด้วย ข้างในหอพักคุณมีผี ฮะ ผีมาจากไหนเนี่ย ผีมันอยู่ข้างบนครับ งั้น เราต้องรีบไปซ่อนในลิฟต์แล้วแหละ แต่ว่าลิฟต์มันไม่ยอมลงมานะครับ ก็กดลิฟต์เอาสิ อุ้ย นี่เราต้องเข้าไปในนี้ใช่ไหมครับ ใช่แล้ว เฮ้ย ตามเข้าไปในลิฟต์เฮ้ยเฮ้ย ลืมไปประตูลิฟต์ปิดไม่ได้มันพังแล้ว ฮะ เล่าเรื่องเล่าให้หน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นน่ะผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ แสงไฟประหลาดดี ฉันว่าเราเจอของเฮี้ยนเข้า เอ้ย ฉันว่าเราเจอของเฮี้ยนเข้าแล้วแหละ ฉันโทรหาหมอผีไปแล้วเมื่อกี้ รู้ว่าหมอผีเสกน้ำมนต์ใส่ผี ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ อ้าว ประตูลิฟต์ปิดแล้ว ใช่ด้วย ฮัลโหลครับ อยู่ในลิฟต์ครับ อ๋อ ตอนนี้ฉันปาน้ำมนต์ไปใส่แล้วอ่ะ อ๋อเหรอครับ โอเค ตอนนี้ไฟกำลังไหม้รีบออกมาแล้ว เดี๋ยวฉันไปเคาะประตูเอง โอเคครับ หมอผีเขาว่ายังไงบ้างครับ เขากำลังมานะ โอเคครับ ดูเหมือนว่าน่าจะเกิดจากการไหม้ของเทียนแหละ มีคนมาเคาะประตูแล้ว ลองเปิดดูแล้วกัน เฮ้ย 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 ผี เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะจัดการมันยังไง มันกำลังจะเข้ามาแล้ว ฉันมาช่วยแล้ว หมอผีมาได้ยังไงครับ ฉันถีบผีเข้ามานะ อ๋อเหรอครับ ใช่แล้วเนาะ โอเคทุกคน รีบไปกันก่อนที่จะเกิดเรื่องแย่ๆกว่านี้ โอเคครับ เอ๊ะเฮ้หลอนไหมล่ะครับผม อุ้ยท่านผู้ชม ก็คิดว่าหลอนแหละ แต่ว่าดูจาก 7 โมงถึง 11 โมง เรื่องมันก็ยาวอยู่นะ